ข้อที่ 8 กำหนดพยัญชนะ 5 ตัว กำหนดพยัญชนะ 5 ตัวต่างๆกันนะคะ แล้วก็มีสระ 4 ตัว เขาบอกว่าถ้าต้องการสร้างคำที่ประกอบด้วยอักษร 5 ตัว ถ้าต้องการสร้างคำที่ประกอบด้วยตัวอักษร 5 ตัว จะสร้างได้กี่วิธี ซึ่งในแต่ละคำนั้น ไฮไลท์ค่ะ จะต้องประกอบด้วยพยัญชนะ 3 ตัว แล้วก็สระ 2 ตัว อันดับแรกเลยนะคะ เราก็ไปดูพยัญชนะค่ะ พยัญชนะมีทั้งหมดกี่ตัวคะ 5 ตัว เราก็เลยเขียน 5 นะคะ แล้วเลือกมาเท่าไหร่ ซึ่งโจทย์กำหนดว่าพยัญชนะต้องมีอยู่ 3 ตัว ดังนั้นก็เป็น 5 เลือก 3 ค่ะ นี่คือพยัญชนะ เขาต้องการประกอบอักษร 5 ตัวใช่ไหมคะ งานยังไม่เสร็จค่ะ คูณ และบอกว่าต้องมีสระอีก 2 ตัวนะ ซึ่งสระของเรามีทั้งหมด 4 ตัว สระของเรามี 4 ตัว แล้วเราก็ต้องมาประกอบคำต้องใช้สระอีก 2 ตัว ดังนั้นก็เป็น 4 เลือก 2 ทีนี้คำว่าเอามาสร้างคำประกอบด้วยอักษร 5 ตัวนะคะ มันก็ต้องเอามาสร้างอย่างนี้ 1 2 3 4 5 ดังนั้นใน 5 ตัวนี้ค่ะ 1 2 3 4 5 เป็นสร้างคำอะไรก็ได้ ดังนั้นตัวนี้เรายังสามารถเรียงสับเปลี่ยนได้อีก ก็คือต้องคูณอีก 5 แฟกเข้าไปค่ะ ใส่สูตรเลยนะคะ ต่อไปเราจะมาคำนวณหาคำตอบนะคะ 5 เลือก 3 สูตรคือ 5 แฟกส่วนด้วย5ลบ3ได้ 2 แฟกแล้วก็คูณ 3 แฟกนะคะ คูณก้อนนี้ค่ะ สระ 4 เลือก 2 ก็คือ 4 แฟกหารด้วย4ลบ2ได้ 2 แล้วก็คูณ 2 แฟกอย่าลืมคูณ 5 แฟกอีกนะคะ เพราะ 5 แฟกนี้คือเรียงสับเปลี่ยนกันอีกได้ ดังนั้นนักเรียนก็ไล่เลยค่ะ 5 4 3 หยุดที่ 3 แฟกเพราะข้างล่างมี 3 แฟกนะคะ เราก็จะตัด 3 แฟก 3 แฟก 2 แฟกตัวนี้ก็เอามาเขียนเป็น2คูณ1 1ไม่เขียนก็ได้นะคะ ดังนั้นเราก็ตัด 2 1 ตัดกับ 4 ได้ 2 2 แสดงว่าข้างบนเหลือ 5 คูณ 2 ก็คือได้ 10 คูณก้อนถัดไป 4 แฟกส่วนด้วย 2 แฟกคูณ 2 แฟก ดังนั้น 4 แฟกก็กระจายมาเป็นถอยหลังเป็น 4 3 2 หยุดที่ 2 แฟก เพราะข้างล่างมี 2 แฟก เราก็จะได้ตัดกันที่ 2 แฟก 2 แฟก เหลือ 2 แฟกอีกตัวหนึ่ง 2 แฟก ก็เลยคูณกับ 1 นะคะ 2 ตัด 2 1 2 2 เป็น 4 ดังนั้นก็จะเหลือ 2 คูณ 3 ก้อนนี้ได้ 6 ค่ะ สุดท้าย 5 แฟกก็คือคูณกันได้ 120 นั่นเอง ดังนั้นคำตอบสุดท้ายก็คือ 7,200 วิธีค่ะ ข้อที่ 9 ค่ะ มีหนังสือนวนิยายแตกต่างกัน 6 เล่ม ทีนี้จะให้เพื่อนยืมไป 4 เล่ม ถามว่าจะมีวิธีการเลือกหนังสือให้เพื่อนยืมได้กี่วิธี ดังนั้นเราก็ใช้สมบัติการจัดหมู่นะคะ หนังสือแตกต่างกันมีอยู่ 6 เล่มใช่ไหมคะ แต่เราจะให้เพื่อนยืมไป 4 เล่ม จงหาจำนวนวิธีก็คือ 6 เลือก 4 นั่นเองนะคะ ใส่สูตร 6 แฟกส่วนด้วย 6 ลบ 4 แฟก แล้วคูณกับ 4 แฟก ดังนั้นก็จะได้ 6 แฟกส่วนด้วย 6 ลบ 4 ได้ 2 แฟกคูณกับ 4 แฟก เราก็จะถอยตัวบนนะคะ เป็น 6 คูณ 5 คูณ 4 แฟก หยุดที่ 4 แฟก เพราะว่าตัวข้างล่างมี 4 แฟกค่ะ แล้วข้างหน้า 4 แฟกมีเลข 2 ใช่ไหมคะ ก็คือ 2 คูณ 1 ก็เขียนเฉพาะ 2 อย่างเดียว สังเกต 4 แฟกตัด 4 แฟกได้ 2 1 เป็น 2 2 ตัด 6 ได้ 3 ดังนั้นจำนวนวิธีที่ได้ทั้งหมดก็คือ 3 คูณ 5 ตอบ 15 วิธีค่ะ ข้อที่ 10 นะคะ กล่องใบหนึ่งมีลูกบอลที่มีขนาดแตกต่างกัน 12 ลูก ก็คือมีสีแดง 5 ลูก สีขาว 4 ลูก สีเหลือง 3 ลูก รวมกันแล้วได้ 12 ทีนี้เขาต้องการก็คือต้องหยิบลูกบอลออกมา 3 ลูกค่ะ จงหาวิธีในการหยิบลูกบอล ดูเงื่อนไขแต่ละข้อดังต่อไปนี้นะคะ 10.1 หยิบแล้วได้สีอะไรก็ได้ เราก็จะได้ลูกบอลทั้งหมดเท่าไหร่คะ 12 หยิบแล้วได้สีอะไรก็ได้ ซึ่งไฮไลท์ตัวนี้เขาบอกว่าต้องหยิบลูกบอลออกมา 3 ลูกใช่ไหมคะ ดังนั้นก็คือ 12 เลือกมา 3 เลยค่ะ ใส่สูตรค่ะ 12 แฟก ส่วนด้วย 12 ลบ 3 ได้ 9 แฟก แล้วก็คูณ 3 แฟก เท่ากับ 12 คูณ 11 คูณ 10 หยุดที่ 9 แฟก ส่วนด้วย 9 แฟก ตัด ตัด ข้างหน้ายังเหลือ 3 แฟกใช่ไหมคะ ก็เป็น 3 คูณ 2 คูณ 1 ไม่เขียนตัวนี้ ตัด 3 1 3 4 12 2 1 2 2 สรุปคำตอบก็จะเหลือ 2 คูณ 11 คูณ 10 2 คูณ 11 เป็น 22 คูณ 10 อีก ตอบ 220 วิธีค่ะ 10.2 หยิบแล้วได้สีละลูก ก็คือได้สีทุกสีเลยค่ะ เราก็จะเริ่มจากสีแดงก่อน สีแดงของเรามีทั้งหมด 5 ลูก เวลาหยิบแล้วต้องได้สีละลูกก็คือสีละ 1 ลูก ก็คือสีแดงต้องได้ 1 นะคะ สีขาวมีทั้งหมดคือ 4 ก็ต้องหยิบมาได้ 1 แล้วก็สีเหลืองมีทั้งหมด 3 ลูก หยิบแล้วต้องได้ 1 เท่ากับ จำสูตรได้ไหมคะ ถ้า n เลือก 1 ตอบอะไรคะ ตอบ n ทันที ดังนั้น 5 เลือก 1 ก็ตอบ 5 4 เลือก 1 ตอบ 4 3 เลือก 1 ตอบ 3 ดังนั้นข้อนี้ตอบ 60 ค่ะ ข้อ 10.3 นะคะ หยิบแล้วต้องได้สีแดงทั้ง 3 ลูกเลย หมายความว่าไม่ได้สีอื่นเลย ดังนั้นการหยิบลูกบอลก็คือเน้นไปที่สีแดงสีเดียวเลยค่ะ สีแดงซึ่งทั้งหมดสีแดงเรามีอยู่ 5 ลูก เขาต้องการสีแดงทั้ง 3 ก็คือ 5 เลือก 3 เลยค่ะ ใส่สูตรค่ะ 5 แฟก ส่วนด้วย 5 ลบ 3 ได้ 2 แฟก แล้วก็คูณ 3 แฟก ถอยค่ะ ถอย 5 4 หยุดที่ 3 แฟก เพราะข้างล่างมี 3 แฟก ตัด ตัด เหลือ 2 แฟกใช่ไหมคะ 2 แฟกอยู่ข้างหน้า ก็คือ 2 คูณ 1 ดังนั้นตัด 2 1 ตัดกับ 4 ได้ 2 สรุปเหลือ 5 คูณ 2 ดังนั้นข้อนี้ตอบ 10 ค่ะ 10.4 หยิบแล้วทั้ง 3 ลูกต้องเป็นสีเดียวกัน ก็คือลูกบอลมีอยู่ 3 สี สีแดง สีขาว สีเหลือง ซึ่งหยิบแล้วต้องเป็นสีเดียวกัน ดังนั้นเราจะเริ่มทำเคสสีแดงก่อน สีแดงมีทั้งหมด 5 ลูก ทีนี้ไฮไลท์ข้อนี้คือต้องหยิบ 3 ลูก ดังนั้นเราก็เลยต้องหยิบสีแดงมา 3 ลูก แล้วเงื่อนไขคือได้เป็นสีเดียวกันด้วย ก็คือได้สีแดง งานจบแล้วค่ะ สีนี้จบแล้วนะ ดังนั้นเราต้องใช้การบวกค่ะ ต่อไปค่ะ สีขาว สีขาวมีทั้งหมด 4 ลูก ต้องการเป็นสีเดียวกัน ก็คืออยากได้สีขาวหมดเลย ก็หยิบมา 3 ลูก ก็จบนะคะ เคสนี้ก็จบอีก มีอีกไหมคะ เหลือสีอะไร สีเหลืองนั่นเอง สีเหลืองมีทั้งหมด 3 ลูก ดังนั้นก็เลือกมา 3 ก็จะได้สีเหลืองอย่างเดียวค่ะ คำนวณหาคำตอบค่ะ จะได้ 5 แฟกส่วนด้วย5ลบ3ได้2แฟกคูณ3แฟกบวก 4เลือก 3 ได้ 4 นะคะ ตัวนี้ใช้ทฤษฎีคือ n เลือกมา n ลบ1ก็จะมีค่าเท่ากับ n นะคะ ต่อไปบวก 3 เลือก 3 ได้เท่าไหร่คะ n ถ้าเลือกมา n ก็จะได้ 1 ดังนั้นตัวนี้ก็ได้ 1 นะคะ ข้อเมื่อกี้ทำมาแล้ว 5 เลือก 3 เราทำมาแล้วได้ 10 บวก 4 บวก 1 ข้อนี้ตอบ 15 วิธีค่ะ 10.4 หยิบแล้วทั้ง 3 ลูกต้องเป็นสีเดียวกัน ก็คือลูกบอลมีอยู่ 3 สี สีแดง สีขาว สีเหลือง ซึ่งหยิบแล้วต้องเป็นสีเดียวกัน ดังนั้นเราจะเริ่มทำเคสสีแดงก่อน สีแดงมีทั้งหมด 5 ลูก ทีนี้ไฮไลท์ข้อนี้คือต้องหยิบ 3 ลูก ดังนั้นเราก็เลยต้องหยิบสีแดงมา 3 ลูก แล้วเงื่อนไขคือได้เป็นสีเดียวกันด้วย ก็คือได้สีแดง งานจบแล้วค่ะ สีนี้จบแล้วนะ จะได้ 5 แฟกส่วนด้วย5ลบ3ได้2แฟกคูณ3แฟกบวก 4เลือก 3 ได้ 4 นะคะ ตัวนี้ใช้ทฤษฎีคือ n เลือกมา n ลบ1ก็จะมีค่าเท่ากับ n นะคะ ต่อไปบวก 3 เลือก 3 ได้เท่าไหร่คะ n ถ้าเลือกมา n ก็จะได้ 1 ดังนั้นตัวนี้ก็ได้ 1 นะคะ ข้อเมื่อกี้ทำมาแล้ว 5 เลือก 3 เราทำมาแล้วได้ 10 บวก 4 บวก 1 ข้อนี้ตอบ 15 วิธีค่ะ ข้อ 10.5 หยิบแล้วได้สีแดง 2 ลูก บังคับเลยนะคะ ต้องได้สีแดง 2 ลูก แล้วก็สีขาว 1 ลูก ดังนั้นสิ่งที่บังคับคือ ต้องได้สีแดงนะ 2 ลูก สีแดงมีทั้งหมด เราก็หยิบมาจาก 5 ถูกไหมคะ แล้วก็ต้องได้สีขาวด้วย บังคับคือต้องได้สีขาว สีขาวมีทั้งหมด 4 ลูก คำนวณหาคำตอบค่ะ เป็น 5 แฟกส่วนด้วย5ลบ2ได้ 3 แฟกคูณ 2 แฟกคูณด้วย 4 เลือก 1 ตอบ 4 ตัวนี้ถอยนะคะ 5 คูณ 4 คูณ 3 แฟกหยุดที่ 3 แฟกข้างหน้ามี 2 คูณตัดตัด ตัวนี้คูณ 4 เพิ่มไปอีก 2 ตัดกับ 4 ได้ 2 สรุปเหลือ 5 คูณ 2 เป็น 10 10 คูณ 4 คำตอบก็คือได้ 40 วิธีค่ะ ข้อ 10.6 นะคะ โจทย์บอกว่าหยิบแล้วต้องไม่ได้สีแดงเลย ดังนั้นข้อนี้คือห้ามได้สีแดง แต่คอนเซปต์ยังต้องหยิบ 3 ลูกเหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นเราก็ตัดสีแดงออก ดังนั้นก็จะเหลือ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องการคือต้องหยิบ 3 ลูก แล้วหยิบมาจากไหนคะ ต้องหยิบมาจากสีขาว 4 กับสีเหลือง 3 รวมกันเป็น 7 เลือก 3 ค่ะ เพราะว่าเราไม่เอาสีแดงก็จะเหลือ 7 เลือก 3 นั่นเอง ใส่สูตร 7 แฟกส่วนด้วย7ลบ3ได้ 4 แฟกแล้วคูณ 3 แฟกถอยหลังค่ะ 7 คูณ 6 คูณ 5 หยุดที่ 4 แฟก 4 แฟกนะคะ จะได้ตัด 4 แฟกแล้วก็ยังเหลือ 3 คูณ 2 คูณ 1 3 2 เป็น 6 ตัด 6 ดังนั้นก็จะเหลือ 7 คูณ 5 ข้อนี้ตอบ 35 วิธีค่ะ ข้อที่ 10.7 นะคะ หยิบแล้วต้องได้สีเหลืองอย่างน้อยหนึ่งค่ะ ไฮไลท์คือต้องเป็นสีเหลืองอย่างน้อยหนึ่งลูกค่ะ ดังนั้นเราต้องบังคับสีเหลืองก่อนนะคะ อย่างน้อยหนึ่ง สีเหลืองอย่างน้อยต้องได้1ลูกก่อน แล้ว1ลูกเลือกมาจากสีเหลืองเท่าไหร่คะ สีเหลืองมีทั้งหมดอยู่3ก็คือ3เลือก1แต่งานยังไม่จบนะคะ เพราะว่าการเลือกเราต้องเลือกลูกบอลครบ3ลูก เลือกไปแล้ว1ก็เลยเหลืออีก2ค่ะ ดังนั้น2จะต้องเลือกมาจากไหนเอ่ย ลูกบอลทั้งหมดมีเท่าไหร่คะ5บวก4เป็น9 9บวก3เป็น12ลูกบอลมีทั้งหมด12ลูกแต่ว่าเราจะไม่นับสีเหลือง ดังนั้นก็12ลบ3ออกก็จะเหลือ9นั่นเอง ดังนั้นเราก็จะเลือก2ลูกจาก9 9ก็เกิดจากสีแดงบวกกับสีขาวนั่นเอง เคสนี้จบแล้วโอเคนะคะ มีกรณีอื่นอีกไหม เพราะว่าเขาบอกว่าอยากได้สีเหลืองอย่างน้อย1ใช่ไหม ดังนั้นสีเหลือง2ได้ไหม ก็อย่างน้อย1อ่ะเป็น2ก็ได้ แล้ว2จากไหน ก็จากสีเหลือง3ดังนั้นต้องเลือกเพิ่ม ดังนั้นต้องเลือกเพิ่มอีก1 1ก็จาก9ก็มาจากแดงบวกกับขาวนั่นเอง หมดหรือยังคะ อย่างน้อย1สีเหลืองไปแล้วอย่างน้อย1เป็น2ถามว่าสีเหลืองเลือก3เลยได้ไหม ก็ได้ เพราะว่าสีเหลืองมีทั้งหมด3ลูกค่ะ สามารถเลือกได้ทั้ง3เลย ดังนั้นเราจะใช้กรณีทั้งหมดมาบวกกันนั่นเองค่ะ ต่อไปหาคำตอบนะคะ 3เลือก1ได้3คูณ9แฝก9ลบ2ได้7แฝกแล้วคูณ2แฝกบวก3เลือก2ตามทฤษฎีได้เท่าไหร่คะ ได้3 9เลือก1ได้9ใส่วงเล็บหน่อยนะคะ บวก3เลือก3ก็ได้1ถัดไป3คูณกับถอยหลังค่ะ9คูณ8คูณ7แฝกหารด้วย7แฝกแล้วก็คูณกับ2ตัดตัด2 1ตัดกับ8ได้4ก็เป็น3คูณ9คูณ4ได้ทั้งหมด108นะคะ ได้108บวก9 3 27บวก27บวกกับ1นะคะคำตอบก็คือ108บวก27บวก1ได้คือ136ค่ะ ข้อ 10.8 หยิบแล้วได้สีขาวอย่างมาก 2 ลูก อย่างมาก 2 ลูกคือไม่เกิน 2 ค่ะ ก็คือเป็น 1 ก็ได้เป็น 2 ก็ได้ หรือไม่ได้เลือกเลยก็ได้ แต่ห้ามเกิน 2 ก็คือสูงสุดได้แค่ 2 ดังนั้นเราก็จะมาบังคับทำสีขาวก่อนนะคะ มากสุดสีขาวได้ 2 สีขาวมีทั้งหมดคือ 4 การเลือกลูกบอลต้องครบ 3 ไปแล้ว 2 เลือก 1 ดังนั้น 1 เลือกมาจากสีอะไรคะ เหลือสีอะไร สีแดงบวกกับสีเหลืองนั่นเอง สีแดงมีอยู่ 5 สีเหลืองมีอยู่ 3 ดังนั้นต้องหยิบมาจาก 8 เลือก 1 นะคะ เคสนี้จบแล้วนะ แต่ถามว่ามีอีกไหม สีขาว เพราะว่าสีขาวมีอยู่ 4 ถ้าเกิดว่าคุณครูเลือกมา 1 อีกล่ะ ก็ได้ เพราะมันยังอยู่ในเงื่อนไขคือน้อยกว่าหรือเท่ากับ 2 อ่ะ สีขาวเป็น 1 ก็ได้ พอสีขาวเป็น 1 ปุ๊บ เราก็ต้องเลือกเพิ่มมาอีก 2 จากสีอื่นๆ ก็คือสีแดงกับสีเหลืองบวกกันก็คือได้ 8 มีอีกไหมคะ คิดดีๆนะ อีกเคสหนึ่งก็คือ สีขาว ไม่ได้เลย ไม่ได้สีขาว แต่ได้สีอื่นแทน ถูกไหม สีอื่นก็มีทั้งหมด 8 แล้วก็เลือก 3 ซึ่งแต่ละกรณีก็จับบวกกันค่ะ คำนวณค่ะ 4 เลือก 2 สูตรคือ 4 แฟกส่วนด้วย 4 ลบ 2 ได้ 2 แฟก แล้วคูณ 2 แฟก 8 เลือก 1 ได้ 8 ค่ะ กลุ่มแรกนะคะ บวก 4 เลือก 1 ได้ 4 8 เลือก 2 ก็คือ 8 แฟกส่วนด้วย 8 ลบ 2 ได้ 6 แล้วคูณ 2 แฟก 4 เลือก 0 ได้ 1 คูณกับ 8 แฟกส่วนด้วย 8 ลบ 3 ได้ 5 แฟกคูณ 3 แฟก เราจะมาคำนวณหาตัวนี้ก่อนนะคะ 4 แฟกเกิดจาก 4 คูณ 3 คูณ 2 แฟก เราจะหยุดที่ 2 แฟกค่ะ แล้วก็เหลือ 2 แฟกตัวนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้น 2 แฟกก็คือ 2 คูณ 1 ก็ได้ 2 ก็ตัดตัวนี้ อย่าลืมนะคะ คูณ 8 ด้วยก้อนนี้มี 8 ด้วย ดังนั้นตัด 2 1 ตัด 4 ได้ 2 สรุปเหลือ 2 คูณ 3 เป็น 6 6 คูณ 8 เป็น 48 ก้อนแรกได้ 48 นะคะ ก้อนที่ 2 ค่ะ 4 บวก 8 คูณ 7 คูณ 6 แฟก หยุดที่ 6 แฟก แล้วก็คูณด้วย 2 นะคะ 6 แฟก ตัด 6 แฟก 2 แฟกก็คือ2คูณ1ไม่ต้องเขียน 2 1 2 4 สรุปเหลือ 4 คูณ 4 เป็น 16 16 คูณ 7 ได้ 112 ก้อนสุดท้ายค่ะ 1 คูณกับ 8 คูณ 7 คูณ 6 หยุดที่ 5 แฟก ส่วนด้วย 5 แฟก ตัด ตัด 3 แฟกของเราก็คือ 3 คูณ 2 คูณ 1 ซึ่ง 3 คูณ 2 เป็น 6 ก็ตัดกับ 6 ได้เลย ดังนั้นคำตอบเหลือ 8 คูณ 7 คูณ 1 นะคะ 8 7 ก็เป็น 56 สรุปสุดท้ายคำตอบจับบวกกันทั้งหมดก็คือ 48 บวก 112 บวก 56 คำตอบที่ได้คือ 216 วิธีค่ะ